สนับสนุนโดย ร้านโดนใจบิ๊กเอสบิ๊กเซลร้านสะดวกซื้อของคนไทย คืนกำไรให้กับชุมชน บริหารงานโดยเฮียเอสเจนุชลูกหลานชาวนาแก่ร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับ เกิดเหตุอะไรขึ้นครับผม
เอาธรรมดากบมันก็หนีคนแล้วครับ
โอ
อันนี้กัดกัดขาตัวเองอยู่จะหึ่งเลย
้ กบกัดขาเจ้าของ
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาสร้างว่าแท้
หันธรรมดา
เอาคือกัดขาเจ้าของมาเนี่ยอีพอเอ้ย
ไปบ่ได้ได้หันขบุซอยพัน
นี่ครับพี่น้อง
ซอยพันเอาออกจากขาบ่ได้บ่
กบกัดขาเจ้าของครับพี่น้องครับ
ฮะคาเลย
นั่นดี
เจ้าบอกเจ้าบอกคุณเนี่ย
นี่ครับพี่น้องครับ อาจารย์มาเอามาเอาออกได้เลย เดี๋ยวจะให้อาจารย์เพิ่น
บ่เด้นี่
ซอยซอยเพิ่นนะครับ
อันเด้นี่พ่อใหญ่นี่เด้
นี่เดี๋ยวให้อาจารย์เพิ่น
ให้ให้พ่อพันอยู่นี่ซะ
เออให้อาจารย์เพิ่นซอยนะครับ
ให้พันพ่อพันอยู่นี่เลย
เออ
โมเมน ตัวนี้บ่
ตัวนี้ละ
โอ้โหย
นั่นดิแต่เบิ่งดูมันกัดจังได
ไม่ใช่เขากินอีกตัวหนึ่ง
บ่แม่น
เออกินอีกตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ขาตัว
บ่ขามันน่ะล่ะ
ขาตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยขาขาขาเอ็ดบัก
ขาตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผม
เอาออกเลยเอาออกเลย
ถ่ายรูปนะ
พี่บอลอย่าฟ้าโมโหอะไรเนี่ยมากัดขาตัวเองทำไม
บีบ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 ปากครับบีบปากครับบันนี้ บีบปากครับบันนี้จะบีบแหงจะตายก่อน บ่บีบปากเนี่ยบันนี้เอาออกดู
เอาออกอาจารย์
เอาออก
เดี๋ยวเพิ่นถ่ายรูปกัน
เอาออกเลยครับออกเลยออก เอาผู้ถ่ายกระถ่ายผู้ออกก็ออกไหม
เออ
โอ้เลย
โอ้คืองับแห้งแต่ว่า เสหิวบ่โดนนี่
เออหิวหิวโอ้จะดึงจะดึงจะดึง
หึ
ขาขึ้นน้อยบ่แม่น
เขากินอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าแล้วกินขาตัวเองด้วยเหรอไหน
บ่แมน ลองดู
บ่แม่น
ดูซิ
ต้องกินขาเจ้าของเขาพร้อมบ่
โอ้ยขาเจ้าของ
โอ้ ขาหมูพร้อมน่ะ นั่นดิ
กินตัวหนึ่งอ่ะ
ทั้งขาหมูทั้งขาเจ้าของ
เออบ่แม่นปล่อยไปให้เขากินไปโอเค
อ๋อน่าจะเป็นเขียดอันนั้นหรือเปล่า
อ่า เป็นเขียดครับ
เขียด
ธรรมชาติของเขาเขาเขาจะกินจังซี่ล่ะ ไปโอ้มาเฮ็ดให้หมูหลอน
ยัดเขาพี่พ่อ
<laughs> ครับเหตุการณ์ตื่นเต้นครับพี่น้อง